กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะให้เพื่อนผมเปิดเปิดตัวนะครับ เอาเปิดเลย
ครับ ก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเกม Minecraft PVP นะครับ เล่นต่อสู้ด้วยหมัดนะครับ
ไม่ใช่ด้วยหมัดธรรมดานะมันก็จะมีของมาด้วยนะครับ
เอาเลย
อ่านะครับ ก็นับมาเล่นกันเลยครับ
มีมีโกงนะครับ มีโกงอีกแล้วนะครับตอนนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ มาคุณคุณไปฝั่งซ้าย คุณอยากเป็นไป คุณอยากอยู่ฝั่งไหนเออ
ไม่รู้สิครับผมเดิน
ผมอยากอยู่ ผมอยากอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายก็แล้วกัน
มันมีประตูด้วยเหรอครับ
ผมอยู่ฝั่งซ้ายก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมาสู้กัน
นั่นไหนของอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ไม่บางทีมันให้สู้กันด้วยหมัดนะครับ บางทีมันให้สู้กันด้วยหมัด อ๋อนี่ไงของผม ไม่ใช่โอ้ไม่เห็น อ๋อนะครับ
ไหนล่ะครับ
อ๋อ นี่ไงผมของผมนะครับ นี่นี่ของของคุณมาอยู่อยู่ฝั่งนี้ครับของของคุณอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเอาไป
นู่นเหรอ
ของของคุณอยู่อีกฟากหนึ่งอ่ะ ของคุณ
ฝั่งนี้เหรอครับ
มาเออดูดู ของคุณอยู่ที่ฝั่งของคุณไง ฝั่งของคุณ เนี่ยฝั่งฝั่งของคุณ นี่ฝั่งของคุณ เนี่ยฝั่งของคุณอยู่ตรงเนี้ย นี่นี่นี่
ไม่เอา
เอา
มันมีดาบไหมล่ะครับฝั่งนั้น ฝั่งนู้นไหนดูฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ฝั่งคุณมีดาบไหมครับ
เดี๋ยวนะครับมันมีช่องครับ
มีดาบไหมครับ
รู้สึกไม่มีนะครับมีแต่บล็อกอะไรก็ไม่รู้
อ๋อนะครับ
เอ้ยเอ้ยเรื่องทำไมมันต่อล่ะครับนี่ดูผมครับผมอยู่หลังคุณน่ะ
น่าเห็นแล้วครับ
นะครับงอ ถ้าผมปิดอันนี้มันก็ปิดประตูใช่ไหม
อ่า
อ้าวขอโทษครับอ้าวอย่าขวางสิครับคุณ
โอ้ย อีเด้อตีธนูเลย
อย่านะ
มาเร็วไป เฮ้ยคุณคุณมีแอปเปิลทองเหรอ ไม่ใช่นึกว่าแอปเปิลทอง เอาน้ำยามาด้วย
ครับ ออกไปดีกว่าคุณ
ไปครับไปครับ ไปมาสู้กันเลยครับ
อย่าขวางอย่าขวางผม
คุณออกฝั่งนั้นผมออกฝั่งนี้ครับ แล้วก็ไปสู้กันนะครับ ผมจะใช้ธนูในการตีนะครับ
ตายสามครั้งก็คือจบคลิปนะครับ
ครับครับครับตายสามครั้งก็คือจบคลิปนะครับ อย่างที่คุณบอยบอก มานะครับก็เริ่มมาแล้วครับ
อยู่นู่นเหรอ
ดูนี่เหรอมาครับ ออกไปฟาดเลยไปฟาดหัวมันเลยครับ ฟาดหัวเลย
มาด้านบนนี่หว่าขี้โกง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 
โอ้ย ไม่ต้องมาขี้โกงอะไรหรอก
นี่คุณปรับแบบรีเจนเลือดนี่ครับ
ใช่ใช่ใช่
คุณปลด
ก็มันคือแบบว่าถ้าถ้าไม่ปรับแบบดีเจเรื่องมันก็จะมีซอมบี้มามาบุกไง ถูกไหมล่ะ
ก็บุกได้ไงครับมันมีที่กั้นให้หมดอ่ะ
นะครับ อ๋อมันก็ spawn เข้ามานะ spawn เข้ามาที่เนี้ย
จะกลัวอะไรล่ะครับสามครั้งเอง
เดี๋ยวผมนับเดี๋ยวขอก่อนแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยติด slowness อ๋อนะครับ คุณเอานี่ไปเอานี่ไปติด
นี่
slowness ไปซะ คุณติด slowness แล้วคุณไม่มีทางวิ่งวิ่งได้แน่นอนอุ้ยผมก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน slowness slowness slowness
ไม่ตายสิครับทำไมคุณไม่ตายเลยล่ะครับ regen เลือดอย่างนี้เมื่อไหร่จะตายล่ะนี่ครับ
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเอาไปรี รีเจนเลือดให้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณครับไม่เอาแบบ regen เลือดได้ปะ ได้เก็บไว้ๆหน่อยไม่เอาแบบ regen ด้วย
ได้ได้ได้
นี่
เดี๋ยวปรับก่อนปรับก่อนได้ได้ปรับก่อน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 
นี่ เอาอะไรเนี่ยครับเร็วครับรีบปรับครับ
ไม่ regen เลือดแล้วครับตอนนี้ผมปรับแล้วอ้าตายเลย
ทำไมของผมมีอยู่ครับ
มันก็รีเหมือนเดิม
เฮ้ยคุณตายสักทีสิครับ
คิดที่กระโดดติด critical ครับกระโดด critical อายากระโดด critical ไม่ได้กระโดด critical กระโดด critical นี่ critical เลย
combo ครับ combo
combo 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 combo
รัวๆครับจังหวะนี้
นั่นเอาอันนี้ไป slowness slowness
กลัวครับสโลลงสโลเน็ตผมอยู่ตรงนี้นะครับ
slowness slowness ตึ๊ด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  slowness เอ้ยคิติ critical แล้วเมื่อกี้อ้า critical ชอบมากๆเลย critical โอ้โห critical อีกแล้วครับอ้าตีครับ critical อีกแล้วว้าย critical ครับ critical ว้าย ว้าย
คุณโกงอ่ะ
ว้ายโกงอะไรเหรอ โกงอะไรเหรอ เฮ้ย
เชื่อผมเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
ไหนอะเหนือเรือหนึ่งทำไมไม่ตายสักที
ไม่รู้สิครับผมบอกผมก็เรื่อง
อ่าผมรู้นะ เฮ้ย ชุดเกราะคุณพังแล้วเหรอชุดเกราะผมยังไม่พังทีเมื่อกี้ผมเห็นชุดเกราะคุณพังแล้วของมันก็ drop drop มาแค่หมวกอันหนึ่งเอาผมเก็บก็แล้วกัน นะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเกมใหม่แล้วไม่รู้เกมใหม่อะไรนะครับ
ครับไม่รู้เกมใหม่อะไรแล้วเพื่อนผมก็จะเล่นกับเพื่อนนะกับเพื่อน เอาผมออกไม่ได้ ผมว่าจะเซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์แบบกระโดด critical เลยครับ แต่มันไม่ได้อ่ะ
คุณอย่าหวังเลยครับ
หวังครับหวังมีหวังอยู่ครับ มีหวังอยู่ครับ
ไหนคุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ครับ
คุณไปอยู่นู่นทำไมล่ะครับ
ได้เดี๋ยวคุณจะต้องเจอ slowness แน่นอน
เย่ผมเห็นนะครับ
เอานี่ไป slow
ไม่
slowness slowness เย้ไม่ได้ขี้โกงนะ
อย่าขี้โกงสิครับ
slowness ไปเลยเย่ slowness
ก่อคุณต้องพัง
slowness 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 เย้เย้
ก่อคุณต้องพังแน่ครับจังหวะนี้
ไม่พังก็ไม่พัง
ตัดคลิปก่อนเร็วเร็วเร็ว
ว้า
ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อนเอาไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่พังหรอกไม่พังหรอก ตาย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 มึงตายเอ้ยเย้นะครับถ้าตายอีกครั้งหนึ่งคุณแพ้นะครับโอ้โหออกทำไมโอ้ยเข้ามาแหลกเลยครับอ
ผมกดผิดนะครับ
ี ไม่เป็นไรครับ มาเลยครับมาเข้าเลยครับ
อุ้ยผมแพ้นะครับ ผมแพ้คุณเล็กอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง ดูครับ
นะครับผมก็จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ
เดี๋ยวสิครับ
slowness ครับ
อุ้ยอุ้ย
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ก็นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย